สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนร้อยเชือกรองเท้าลายเท่ๆอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งวิธีการร้อยก็ไม่ยากเลยไปดูวิธีการร้อยกันเลยค่ะ มาดูวิธีการร้อยกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเตรียมรองเท้าและเชือกผูกรองเท้าแบบนี้นะคะซึ่งรองเท้านักเรียนนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5รูนะคะพี่อ้อมก็จะนับจากรูที่1มาหารูที่5นะคะเรามาเริ่มร้อยกันเลย นี่นะคะเราก็จะทำการร้อยปลายเชือกนะคะเข้ามาในรูที่1ของฝั่งขวา แบบนี้นะคะจากด้านนอกเข้ามาด้านในแล้วเราก็ร้อยเข้ามาในรูที่1ของฝั่งซ้าย จากด้านในออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำการดึงเชือกทั้งสองฝั่งให้มีความยาวเท่ากันค่ะ นี่นะคะเมื่อได้ความยาวของเชือกเท่ากันแล้วเราก็จะแบ่งทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะพี่อ้อมจะร้อยจากฝั่งซ้ายก่อนนะคะจับปลายเชือกของฝั่งซ้ายสอดลงข้างล่าง แบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะร้อยเชือกฝั่งขวาลงข้างล่างเหมือนกันค่ะ นี่นะคะจัดเชือกที่บิดเป็นเกลียวแบบนี้นะคะให้ตรงค่ะ ก็จะไขว้กันแบบนี้นะคะเชือกที่อยู่ฝั่งขวาจะอยู่ด้านบนนะคะ เชือกที่อยู่ด้านซ้ายนะคะจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการร้อย เข้ามา เชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายนะคะร้อยเข้ามาในรูที่2ของฝั่งขวาจากด้านในออกมาด้านนอก แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะจับเชือกที่อยู่ฝั่งขวาค่ะร้อยเข้ามาในรูที่2ของฝั่งซ้ายจากด้านในออกมาด้านนอก ก็จะได้แบบนี้นะคะขั้นตอนนี้นะคะก็สวมเท้าเข้าไปวัดความพอดีได้เลยนะคะนี่ค่ะเราก็จะดึงให้กระชับหลังจากนั้นค่ะพี่อ้อมก็จะร้อยจากฝั่งซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะคะนี่นะคะจับปลายเชือกฝั่งซ้าย แล้วสอดลงไปข้างล่างของเส้นที่เราจับอยู่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะดึงมาฝั่งขวา หลังจากนั้นเราก็จับเชือกที่อยู่ฝั่งขวานะคะ นี่นะคะเราจับเชือกเส้นฝั่งนี้เราก็สอดลงข้างล่างของเส้นนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วดึงมาฝั่งซ้าย ก็จะได้แบบนี้นะคะจุดสังเกตนะคะเชือกที่อยู่ฝั่งขวานะคะจะอยู่ด้านบนตลอดนะคะและเชือกที่อยู่ฝั่งซ้ายก็จะอยู่ด้านล่างตลอดค่ะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จับปลายเชือกที่อยู่ฝั่งซ้าย ร้อยเข้ามาในรูที่3ของฝั่งขวาจากด้านในออกมาด้านนอก แบบนี้นะคะต่อไปเราก็จับเชือกที่อยู่ฝั่งขวาร้อยลงมาในรูที่3ของฝั่งซ้ายจากด้านในออกมาด้านนอกเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะร้อยฝั่งซ้ายก่อนเสมอนะคะ นี่นะคะเราร้อยเชือกเส้นไหนนะคะเราก็สอดลงข้างล่างของเส้นนั้นค่ะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเชือกฝั่งขวา เราก็หยิบเส้นฝั่งขวาขึ้นมา ซึ่งจะเป็นเส้นเดียวกันนะคะ จุดสังเกตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สอดลงข้างล่างแล้วดึงมาฝั่งซ้าย นี่นะคะ จุดสังเกตนะคะ ฝั่งขวาจะอยู่ด้านบนตลอดนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ร้อยเข้ามาในรูที่ 4 ของฝั่งซ้ายได้เลย เชือกที่อยู่ฝั่งซ้าย เราก็ร้อยเข้ามาในรูที่ 4 ของฝั่งขวา จากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จับเชือกฝั่งซ้ายเหมือนเดิม สอดเข้ามาข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นเชือกฝั่งขวา สอดเข้ามาข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายเชือกร้อยเข้ามาในรูที่ 5 ของฝั่งซ้าย จากด้านในออกมาด้านนอก ตัวนี้ก็จะเป็นเชือกของฝั่งซ้าย เราก็จะร้อยเข้ามาในรูที่ 5 ของฝั่งขวา จากด้านในออกมาด้านนอก นะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ จับฝั่งซ้าย แล้วสอดลงไปข้างล่างของเส้นที่เราจะร้อยนะคะ นี่นะคะ ก็คือจะดึงได้แบบนี้ค่ะ
ยาวไป
นี่นะคะ เราก็จัดไม่ให้เชือกบิดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฝั่งขวา สอดเข้าไปข้างล่างแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จัดให้เชือกมีความตึงนะคะ นี่นะคะ จะได้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการมัดได้เลยค่ะ นี่นะคะ มัดเป็นโบได้เลย นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายเท่ๆอีกแบบหนึ่งค่ะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็คือจะเริ่มจากสอดเข้ามาในฝั่งขวามาทะลุฝั่งซ้ายเลยนะคะ เริ่มวิธีเดียวกันเลยค่ะ ก็เป็นวิธีการร้อยเชือกรองเท้าแบบง่ายๆนะคะ แล้วน้องก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด